ไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน กุ้งดองซีอิ๊วค่ะ นี่นะคำนึงนะ สวัสดีค่ะทุกคนปป Story วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในช่วงกินง่ายๆสไตล์ปอปอค่ะ <laughs> วันนี้นะคะทุกคนปิ๊กต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะปิ๊กได้กินกุ้งดองของร้านพี่พงมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคือมันอร่อยมากแล้วปิ๊กติดใจมากๆ วันนี้ปิ๊กก็เลยจะมาลองทำกุ้งดองซีอิ๊วตามร้านพี่พงแล้วก็ตามคลิปอื่นๆที่เขาทำกินกันนะคะ คือช่วงนี้เราเห็นหลายคนกินพวกกุ้งดองซีอิ๊วเอยแซลมอนดองซีอิ๊วเอยต่างๆนานาเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเรามาทำเองเนี่ยรสชาติมันจะอร่อยแบบที่เขาซื้อกินไหม คือคิดในใจอยู่นานเลยว่ามันจะรอดไหมเนี่ยก็มาลุ้นไปพร้อมกันค่ะทุกคนไปดูวิธีการทำกุ้งดองซีอิ๊วสูตรง่ายๆสไตล์ปอปอกันค่ะ กุ้งนะคะทุกคนปิ๊กล้างทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แกะไส้ข้างในตรงกลางเนี่ยออกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแช่กุ้งก่อนนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ เพื่อให้มันทานง่ายขึ้นโดยการที่ใส่กุ้งลงไปที่เราล้างไว้แล้วเนี่ย แล้วเราก็ใช้อันนี้เลยทุกคน ใช้แป้งมันนะคะ นี่ แป้งมันแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปแป้งมันเนี่ยช่วยในการเขาบอกว่าช่วยในการทำให้ความคาวอะไรต่างๆของกุ้งออกไปนะคะ มันทำให้กุ้งทานง่ายขึ้นเดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งมันลงไปด้วย นี่นะ ประมาณนี้เราก็จะคลุกๆนี่เราเอาไปทอดได้ไหมทุกคนเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดเลย คลุกๆนะมันก็จะแบบว่า ดูดความคาวอะไรพวกนี้ออกไปจริงๆแล้วเนี่ยปิ๊กล้างทำความสะอาดประมาณ 2-3 รอบไปนะกุ้งเนี่ย กุ้งตัวใหญ่มากซื้อเบอร์ใหญ่สุดมาเลยอะ่ะมันจะได้เด้งๆแล้วก็น่ากิน แช่กุ้งนะคะด้วยน้ำโซดานะคะ ทุกคนใส่ลงไปเลยให้ทั่วมันจะทำให้กุ้งเนี่ยมันเด้งมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำดองรอนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรอจ้า มาค่ะทำน้ำดองกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนส่วนผสมของน้ำดองนะคะ ก็มีกระเทียมนะคะพริกแดงจินดาแล้วก็มีขิงนะคะ แล้วก็มีนี่เลย น้ำตาลมะพร้าวใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้น้ำตาลทรายได้นะคะ หรือว่าน้ำเชื่อมได้หมดแล้วก็มิรินนะคะ แล้วก็นี่ซีอิ๊วเราใส่ซีอิ๊วก่อน ใส่ซีอิ๊วลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะทุกคน ช้อนเดียวพอดีกว่า เพราะว่ากุ้งเราไม่เยอะขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการต้มกันนะคะทุกคนด้วยไฟอ่อนๆ ระหว่างรอน้ำดองนะคะ ให้มันเย็นเราก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อน อันนี้มีพริกนะคะ กระเทียมแล้วก็รากผักชีที่ปิ๊กตำเอาไว้แล้วนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่นี่เลย น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ปรุงรสใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนมะนาวแซ่บๆนี่ เปรี้ยวปากมาก อันนี้ปิ๊กใช้พริกอุ้ยหล่น ใช้พริกขี้หนูสวนนะทุกคน แล้วก็กระเทียมไทยเม็ดเล็กๆอ่ะ แต่ก่อนเอามาตำอ่ะ เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะ และก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวเหมือนเดิมค่ะทุกคน น้ำตาลมะพร้าวเจ้านี้อ่ะเขาอร่อยมากนะทุกคน รู้ปะ <laughs> ปลาขำ ปลาขำเหรอ คือเนื้อมันเนียนมากอะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ปิ๊กใช้น้ำปลานี้นะ นี่เลย ใส่ลงไป อร่อยแล้วอะ อร่อยแล้ว อร่อย อร่อยแล้ว เดี๋ยวเรา จะไปทำดาง เดี๋ยวเราจะไปทำดางดองกัน เดี๋ยวเราจะไปทำการดองกุ้งกันต่อค่ะทุกคน ไปกันเลย อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่น่าทานมาก เปรี้ยวมาก แล้วก็กุ้งนะคะทุกคน ปิ๊กขำกุ้งมากเลย อุ้ย ปิ๊กขำกุ้งมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเราล้างผิดวิธีหรือเปล่า มันเหมือนมันจะสุกแล้วอ่ะ ดูดิ ตลกอ่ะ เรามาเรียงกันใส่ในกล่องไว้นะคะ เราก็จะทำการดองกัน โอเค เราเรียงกุ้งแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เลยทุกคน น้ำดองซีอิ๊วนะคะ ที่ปิ๊กเอาไปต้มแล้วนะ แล้วมันก็เย็นแล้ว แล้วเราก็เทลงไปเลย โอ้ย น้ำเยอะมาก รสชาติน้ำดองนะทุกคน ปิ๊กลองชิมแล้วมันก็จะแบบเค็มๆไม่มากนะ เค็มๆแล้วก็หวานๆ แล้วเราก็ใส่นี่ขิง ที่เราหั่นเอาไว้ไง ใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมด แล้วก็นี่กระเทียมนะคะ พริกนะ ใส่ไปเลย เทไปเลย ลุ้นมากอะว่าจะกินได้ไหม แล้วก็ตามด้วยงา อันนี้นะคะ งาขาวคั่วเองหอมมากนะคะ เพิ่มความหอม ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ สูตรมั่วๆสไตล์ปอปอค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วัน เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะทุกคนว่าออกมาแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะกินได้ไหมนะคะ เราไปทำการแช่ตู้เย็นกันเลยค่ะ ไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน กุ้งด ซีอิ๊วค่ะ อุ้ย เราไปลุ้นกันค่ะว่ามันจะทานได้ไหมนะคะ หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทุกคน มีเด็กอยากเข้ากล้องค่ะ นี่เลย ลูกชายค่ะ แตงกวาเหรอลูก น่ารักไหม เดี๋ยวปิ๊กจะให้ทุกคนดูนะคะ หน้าตาของกุ้งคือแบบว่า มันเลิศมากอะมันเหมือนที่ร้านเขาทำกันเลยอะ เนี่ยทุกคนเห็นปะ กุ้งคือแบบ อย่างเงี้ย ตัวแบบตัวใหญ่มากอะแล้วคือเนื้อเมื่อกี้ปิ๊กกินเข้าไปอะเนื้อมันเด้งมากนะคะมันสดมากแล้วก็เค็มเบาๆหวานเบาๆแล้วเราก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันแบบเปรี้ยวเผ็ดแซ่บนะคือมันเข้ากันมากๆทุกคนดูนะ คือกุ้งไม่เหม็นคาวเลยแล้วรสชาติมันไม่เค็มไปไม่หวานไปนะคะแล้วเรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ ที่มันแบบเปรี้ยวแซ่บนะคะอร่อยมากนี่ นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคนคือแบบดีงามมาก แล้วคืองาที่เราใส่ไปทุกคนงาขาวคั่วเองอะมันหอมมากอะมันทำให้กุ้งหอมมาก นี่นะอีกคำนึงนะ แซ่บมากทุกคน แซ่บจริงๆ ใครที่ชอบทานกุ้งดองแบบปิ๊กนะคะก็อย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะทำมารสชาติเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะส่วนคลิปต่อๆไปนะคะใครอยากให้ปิ๊กทำอะไรหรือว่ากินอะไรรีวิวอะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ